ตอนนี้ผมวาร์ปมาอยู่ที่ ด่านเจดีย์สามองค์ ตรงนี้ตรงลานจอดรถนี้เป็น ลานตรงหน้าวัดเจดีย์ สามองค์นะ
ถ้าไหว้เสร็จแล้วให้เด็ดยอดออกมาด้วย
ก็เดินไปดูเดี๋ยวข้างในมันมีอะไรนะ ตรงนี้จะเป็น บริเวณด่านชายแดน ไทยกับพม่านะ ด่านมันปิดก็เลยข้ามฝั่งไปไม่ได้ก็ต้องจอดรถฝั่งนี้นะ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งพม่าใช่ไหมผมก็ไม่เคยมานะ เราลองดูกันก็ ขอมาไหว้
ไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขสามสองสามแล้วเลี้ยวซ้าย
จี พี เอส บอกว่ายังไม่ถึง จี พี เอส บอกให้เข้าด่านเขาด่านเขาปิดอ่ะ พระเสียง จุดธูป นี่เป็นเจดีย์สามองค์นะ ก็ได้ ทำการไหว้แล้ว แล้วฝั่งนู้นเป็นฝั่งพม่า
เป็นทหารไล่พ่อค้าเหรอ แม่ขายเหรอ
ไม่ให้ขายตรงนั้น
แต่เราไม่
หรือว่าพระเทพจะมาตรงนี้
ให้ไปจอดฝั่งนู้น
รู้สึกจะฝั่งนู้นตรงนี้เป็นป้ายอ่ะ อืมการเจดีย์
พูดเอง
อ่ะ
อ่า นี่เป็นความเชื่อนะคะ นี่คือยอดดอกไม้ ที่เราไหว้สี่กรัม ป้าแม่ ป้าคนที่ขายดอกไม้เขาบอกว่า ถ้าไหว้เสร็จแล้วให้เด็ดยอดออกมาด้วยนะคะ สี่ยอด แล้วเก็บใส่กระเป๋าตังค์ จะมีโชคลาภ
นี่เป็นตลาด ชายแดน ด่านเจดีย์สามองค์นี่ไงมีชุด กะเหรี่ยงเยอะแยะเลย ไม่ค่อยมีคนนะคนไม่คึกคืนเลย นี่ชุดนี้สวยนะ
อืม
เป็นหินแกะสลักนะนี่อัญมณี โถข้าวเหรอ
ไปร้อยยี่สิบสองใบ อืม
ข้าวตัง ก็เป็นโซนนี้ก็เป็นของฝาก อืมมีร้านกาแฟด้วย Brown Coffee
ช่วงนี้ก็จะเงียบ
ใช่ นี่ไงเหล้า หนีภาษีเหล้าปลอม สุดแดนตะวันตกนะดูดิ
มีบุหรี่
สวย เหล้าขายเยอะมากเออ
มีธนาคารด้วย มีอะไรนะ มีกาแฟ
เนี่ยแม่ชอบกินเนี่ย แล้ว ไม่ค่อยเปิดเลยนะเงียบเหงานะ ตลาดค่อนข้างเงียบนะ หิวข้าวแล้วมีร้านข้าวตรงไหน
ทางมองไม่ได้
กินบนสะพานเหรอ
นี่คือองค์ สั่งได้นะ
หึ
ไหน ไหนมา
ชิม บ๊วยหน่อยดิรสชาติเป็นไง แกะตรงไหน อื้อหือ กินได้จริงไหมเนี่ย รสชาติเป็นไง ชิมนะ อืม มันก็บ๊วยนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่มีเม็ด เนี่ย อืม อร่อยดิ ก็ในตลาดผมก็เดิน ก็คงจะ ด่านเจดีย์สามองค์ก็คงจะมีแค่นี้แหละแต่แรกว่าจะผ่านเดินไปดูฝั่งนู้นนะ เขาไม่ให้ผ่าน ด่านมันปิดช่วงนี้ ก็ คลิปด่านเจดีย์สามองค์ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ไปต่อที่สะพานมอญครับ เจอกันที่สะพานมอญครับ